กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้หลอด FC นะครับ มีรายการบั้งไฟนะครับบ้านคำน้ำสร้างนะครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรในวันอาทิตย์ที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นงานประเพณีนะครับมีปักโบน้ำนะครับแล้วแต่จะทำบุญนะยี่สิบ ห้าสิบแล้วแต่เลยนะครับผมนะเป็นงานประเพณีนะครับเลดาตูตูทำการโยฮันนะครับผม เอ่อรู้สึกว่าสิเป็นชิงเงินรางวัล หกหมื่น บาทนี่แหละนะครับขั้นจำบ่ผิดนะครับผมนะ แล้วก็รายการบั้งไฟนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับผมสราชวงศ์นะครับผม แล้วก็บั้งที่สองกะรอกน้อยนะครับบั้งที่สามสุวรรณหงษ์เอาสุวรรณหงษ์คือโพโพตรงนี้เนาะนะครับก็บ่แน่ใจนะครับดรสายชนเพิ่นก็ยังอยู่ระยองระนองนะครับบ่แน่ใจนะครับบั้งที่สี่กองฟ้านะครับบั้งที่ห้าท้องภักดีนะครับบั้งที่หก จอเจริญสุขนะครับบั้งที่เจ็ดนครคำหน่อยบั้งที่แปดเพชรน้ำค้างบั้งที่เก้าภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับบั้งที่สิบนครเมืองหน่อยทอหกนะครับผมบั้งที่สิบเอ็ดดอกไม้เงินนะครับ ดอกไม้เงินนี่อาจจะเป็นของดีราคาถูกนะครับให้จับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับบั้งที่สิบสองนะครับล่องสวรรค์ล่องล่องสวรรค์หนึ่งนะครับ บั้งที่สิบสามนะครับจวดจาดนะครับบั้งที่สี่สีชนะเบิกฟ้านะครับบั้งที่สิบห้านะครับ <laughs> บั้งที่สิบสี่ สิบห้าแล้วนะครับ ล่องสวรรค์เบิกฟ้าสองนะบั้งที่สิบหกนะครับสจโอบวกสจเอนะครับผมออ่างนะครับบั้งที่สิบเจ็ดโรงน้ำทราทิพย์นะครับผมบั้งที่สิบแปดสูโลดสี นะครับบั้งที่สิบเก้านะครับ ทิติมานะครับเบิกฟ้านะครับบั้งที่ยี่สิบนะครับ เทพกู้ชีพนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดคำไผ่ทะลุฟ้าไปหาเธอนะครับบั้งที่ยี่สิบสองเกษตรอำเภอนะครับยี่สิบสามทีมงานผ้าแรงนะครับผมโมผ้าแรงครับนะครับตุลาการโดยเลดาตุ๊ตุ๊นะครับผมหนุ่มรูปหล่อแห่งเมืองกุดชุ่มนะครับหรือไอฮัมแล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 นะครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับงานประเพณีปักโบแล้วแต่ที่ทำบุญนะครับผมอาส่วนนะครับส่วนความชอบส่วนตัวของลุงหลอดบ่มี อ่าเพิ่นมาซื้อเลขขออภัยนะครับผมทำคลิปไปนำเพิ่นขายของไปนำนะครับอ่ารายการบังไฟที่ลุงหลอดมักนะครับความชอบส่วนตัวนะครับกะรอกน้อยนะครับสองทองภักดีสามเพชรน้ำค้างนะครับสี่ภูมินารินนะครับอ่าเน้นๆก็คือภูมินารินนี่แหละมักแห้งนะครับผมอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับบอกไว้ก่อนนะครับติ๊กสีเขียวนี่เป็นความชอบส่วนตัวของหลอด FC นะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับบังไฟที่ลุงหลอดมักกะ บอกพี่บอกน้องไปแล้วนะครับคอยโชคให้มันคอยเดินทางปลอดภัยทั้งขาไปขากลับแล้วก็เงินเข้าบ้านหลายๆนะครับห้ามเล่นการพนันนะครับคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้สนใจควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจในการลงทุนนะจ๊ะสมาชิกขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ